ครับท่านผู้ชมยังอยู่กับรายการคุณพระเครื่องนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงของวัตถุมงคลสร้างใหม่ นะคนที่สนใจอยากจะให้ผมนำเสนอเนี่ยนะฮะในเรื่องวัตถุมงคลสร้างใหม่รุ่นไหนนะผมจะติดตามข่าวมาให้ ส่ง SMS เข้ามาได้นะฮะ 4221144 นะ 4221144 นะหรือจะเข้าไปที่ Facebook นะก็ได้นะไปเสนอไว้ว่าจะให้ผมพูดถึงเรื่องอะไรนะหรือจะไปดูย้อนหลังนะเห็นสนใจว่าผมพูดช่วงนี้นะเป็นช่วงที่พระน่าสนใจแต่ติดตามแล้ว พลาดนะก็เข้าไปดูย้อนหลังได้นะที่ YouTube นะพิมพ์คำว่าคุณพระเครื่องหรือรายการคุณพระเครื่องก็ได้หรือจะเข้าไปที่เว็บไซต์เอกคัมภีร์ก็ได้เช่นกันนะก็ดูย้อนหลังได้เลยนะวัตถุมงคลสร้างใหม่ท่านผู้ชมเชื่อไหมฮะ นำรายได้นะมาบูรณะปฏิสังขรณ์เสนาสนะตามวัดวาอารามต่างๆหน่วยงานราชการหน่วยงานเอกชนนะที่ไม่มีทุนนะในการที่จะนำมาช่วยเหลือการกุศลต่างๆเนี่ยก็มีการขออนุญาตจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นมาบางรุ่นเนี่ยนะฮะสามารถจะได้รายได้เป็นกอบเป็นกำนะเพื่อไปช่วยเหลืองานการกุศลต่างๆแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นก็ไม่ใช่ประสบผลสำเร็จทุกรุ่นนะฮะวัตถุมงคลสร้างมาเนี่ยนะ ก็ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของนักสะสมนะที่จะเช่าหาบูชาแต่วัตถุมงคลทางใต้เนี่ยสร้างออกมาส่วนใหญ่นะเกจิทางใต้นี่จะได้รับความนิยมเพราะว่า ส่วนหนึ่งเนี่ยชาวมาเลเซียชาวสิงคโปร์นิยมวัตถุมงคลไทยมากนะ ชาวไต้หวันก็เช่นกันเขาไม่มีวัตถุมงคลของเขาเขาก็หันมา นิยมวัตถุมงคลของไทยฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีเกจิอาจารย์ชื่อดังที่ไหนนะเวลาที่เขามาเที่ยวในเมืองไทยเขาก็จะไปหาแล้วก็จะไปบูชาวัตถุมงคลกลับไปด้วย นะ กำลังเปิดให้สั่งจองบูชารุ่นนี้เนี่ยมาแรงมากพอสมควรนะฮะมีความคึกคักนะตามส่วนพระเครื่องชั้นนำทั่วไปนะมีการโทรสอบถามมียอดสั่งจองเข้ามานะเป็นเหรียญนะแล้วก็เป็นพระ สังกัญจายแล้วเป็นรูปเหมือน สวยเลยฮะรุ่นนี้ชื่อรุ่นเป็นมงคลมากรุ่นรวยเงินล้านนะหลวงพ่อล้านนะ ก็เป็นวัตถุมงคลที่กำลังให้เปิดจองอยู่นะฮะ ก็ทำพิธีเททองนำฤกษ์ไปแล้วนะที่วัด เกษมบำรุงหรือวัดขนายตำบลบางงอนอำเภอพุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะโดยมีหลวงพ่อล้านพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแดนใต้เป็นประธาน หลวงพ่อล้านนะหลวงพ่อล้านนะหลวงพ่อล้านเนี่ยมาดูหน่อยนะฮะท่านชื่อนะพระครูเกษมจิตตาภิรักษ์นะเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดขนาย นะมีความเชี่ยวชาญวิทยาคมเป็นที่ลือเลื่องไปทั่วสารทิศจนได้รับการยกย่องว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ระดับแนวหน้าแห่งปากใต้ ท่านบำเพ็ญเพียรตั้งมั่นอยู่ในสมณธรรมอย่างเคร่งครัดมีวัดปฏิบัติที่ดีเยี่ยมเลยนะฮะด้วยเมตตาธรรมเป็นที่พึ่งทางใจของพุทธศาสนิกชนวัตถุมงคลและเครื่องรางที่ท่านอธิษฐานจิตปลูกเสกโด่งดังไปไกลทั่วประเทศและดังไกลไปถึงต่างประเทศโดยเฉพาะตะกรุดผานไถและผ้ายันกันโจร ปัจจุบันหลวงพ่อล้านสิริอายุ 84 ปีพรรษา 54 ดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดขนาย นะ ท่านมีนามเดิมว่าล้านสงนรินทร์เกิดเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคม พ.ศ. 2476 นะ ที่บ้านคลองเขี้ยม นะอยู่ที่สุราษฎร์โดยมีนะโยมบิดาโยมมารดานะนายสุขปั้นนางพ้อยสงนรินทร์นะครอบครัวมีพี่น้องทั้งหมด7คนท่านเป็นบุตรคนที่2ครอบครัวประกอบอาชีพเกษตรกรรม ชีวิตในวัยเด็กนะของหลวงพ่อล้านค่อนข้างลำบากต้องช่วยเหลือครอบครัวทำงานแต่ยังมีเวลาที่จะศึกษาเล่าเรียนนะเมื่ออายุได้7ขวบได้เข้าศึกษาที่โรงเรียนวังขนายจบชั้นประถมศึกษาปีที่4หลังจากนั้นได้ช่วยครอบครัวประกอบอาชีพทำนาและปลูกผัก ขายใช้ชีวิตในวัยหนุ่มด้วยการหาเลี้ยงครอบครัว แล้วในวัย 27 ปีเนี่ยนะฮะท่านได้เกิดความคิดที่จะบวชเรียนตามประเพณีจึงได้กราบลานะบุปการีเข้าพิธีอุปสมบทเมื่อปีพ.ศ. 2503 ที่วัดขนายโดยมีพระครูสถิตสันตคุณนะหลวงพ่อพัว นะเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูพิทักษ์ธรรมสารหลวงพ่อพิมพ์นะเป็นพระกรรมวาจาจารย์ นะแล้วก็ได้รับฉายาเขมจิตโตหลังบวชแล้วได้ศึกษาพระปริยัติธรรมด้วยความมุ่งมั่นสามารถสอบได้นักธรรมชั้นตรีโทเอกก่อนหันไปศึกษาวิชาอักขระขอมลงเลขยันต์จากหลวงพ่อพิมพ์ หลวงพ่อพิมพ์เนี่ยได้รับการถ่ายทอดนะวิชานะมาจากพระมหารวยนะ อดีตเจ้าวาดรูปก่อนอีกทีหนึ่งนอกจาก วิทยาคมอักขระขอมท่านยังได้เรียนวิชาต่อกระดูกอันนี้เป็นตำรับโบราณพระส่วนใหญ่ในสมัยก่อนเนี่ยนะท่านจะเรียนวิชาเนี่ยแพทย์แผนโบราณเนี่ยแหละฮะเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเวลามีเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรก็ ไปหาใครไม่ได้นอกจากพระ ท่านก็มีวิชาในการต่อกระดูกตำรับวัดวังขนายโดยตรงจากหลวงพ่อพิมพ์สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นนะผู้เป็นเจ้าของตำรานะก็คือตาประขาว นะผู้สร้างวัดขนาย วัดนี้เนี่ยมีชื่อเดิมนะว่าวัดโคกพร้าวตามตำนานกล่าวว่ามีตาประขาวหรือตาผ้าขาว นะก็เป็นผู้สร้างวัดขึ้นมาแต่ไม่ทราบหลักฐานที่แน่นอนว่าสร้างเมื่อไหร่ต่อมามีชาวบ้านชาวช่องเนี่ยเข้ามาตั้งหลักปักฐานทำมาหากินมากขึ้นจนกลายเป็นชุมชนใหญ่นะเป็นมีหมู่บ้านจะเรียกว่าหมู่บ้านขอนายภายหลังเพี้ยนไปเป็นขนายในที่สุดนะส่วนวัดโพพร้าวเนี่ยก็ได้มาเปลี่ยนเป็นวัดขนายตามชื่อหมู่บ้านไปด้วย ในสมัยที่พระสมุนะ พระสมุรวยนะอดีตเจ้าวาดเนี่ยนะฮะ ท่านได้นะพระราชทาน หมู่บ้านเนี่ยนะฮะพระสมุรวยนะอดีตเจ้าอาวาส นะอดีตเจ้าอาวาสรูปที่8ของวัดขนายท่านได้รับพระราชทานเลื่อนธรรมศักดิ์เป็นพระสมุเกษมโดยที่ท่านเป็นพระนักพัฒนาที่ได้พัฒนาวัดขนายให้มีความเจริญก้าวหน้าและยังเป็นพระเถระที่มีลูกศิษย์ลูกหาเลื่อมใสศรัทธาจำนวนมาก กระทั่งดีพระปีชาอุดมนะเจ้าคณะจังหวัด สุราษฎร์ธานีในสมัยนั้นเนี่ยเห็นคุณงามความดีของท่านและก็เพื่อเป็นเกียรติแก่พระสมุเกษมหรือหลวงพ่อสำรวยจึงได้มีการเปลี่ยนชื่อวัด ขนายเนี่ยมาเป็นวัดเกษมบำรุงจนถึงปัจจุบันแต่ชาวบ้านก็ยังติดปากเรียกว่าวัดขนายอยู่ หลวงพ่อล้านได้ศึกษาวิชาต่อกระดูกมีความเชี่ยวชาญนะได้รักษาชาวบ้านที่ประสบเหตุกระดูกหักหายเป็นปกติ นะลำดับการปกครองคณะสงฆ์ก็เมื่อปี 2532 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นเจ้าวาดปีพ.ศ. 2547 ดำรงตำแหน่งเจ้าคณะตำบลบางงอน ท่านได้เป็นปีพ.ศ. 2518 เป็นพระสมุล้านเขมจิตโตพ.ศ. 2540 ได้รับพระราชทานเลื่อนพระศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นตรีในราชทินนามที่พระครูเกษมจิตตาภิรักษ์ กล่าวกันว่าหลวงพ่อล้านเนี่ยมีความชำนาญพระคาถาอิติปิโส8ทิศมงกุฎพระพุทธเจ้าพระเจ้า16พระองค์พุทธคุณเนี่ยขับไล่สิ่งอัปมงคล ต่างๆเสริมดวงชะตานำพา โชควาสนาวัตถุมงคลหลวงพ่อล้านเนี่ยได้รับความนิยมมากมายหลายรุ่นทั้งรูปเหมือนหลังยันน้ำเต้าที่ได้รับการกล่าวขานถึงก็มีตะกรุดผานไถพลิกแผ่นดินจัดสร้างจากผานไถโบราณ นะแล้วก็ที่กำลังเปิดให้สั่งจองอยู่ในขณะนี้ก็เป็นเหรียญนะที่เอามาให้ดูนี่เหรียญหลายอย่าง นะฮะ หลายเนื้อก็มีเหรียญชุดกรรมการนะอุปถัมภ์นะมีทั้งเนื้อนวโลหะเนื้อทองแดงเนื้อทองแดงลงยาเนื้อทองแดงลงยาสีธงชาติหลังเจดีย์สีเกษมเนื้อทองแดง เนื้อทองเทวฤทธิ์หลังเจดีย์สีเกษมพระบูชาหลวงพ่อล้านหล่อนำเลิกขนาด5นิ้ว นะก็แล้วมีเหรียญ ชุดกรรมการอีกนะก็นะสวยงามเลยนะฮะที่นำมาให้ชมเนี่ยถ้าท่านสนใจสั่งจองนะก็สั่งจองกันได้เลยนะฮะสำหรับรุ่นรวยเงินล้านกำหนดพิธีพุทธาภิเษกในวันเสาร์ที่ 27 มีนาคม พ.ศ. 2557 นี่นะฮะก็เป็นวัตถุมงคลที่ออกแบบได้งดงามนะคน ทาง สายใต้นักสะสมสายใต้ก็ติดต่อตามศูนย์พระเครื่องทางใต้ส่วนคนกรุงเทพเนี่ยนะฮะก็ติดต่อตามศูนย์พระเครื่องชั้นนำทั่วไปนะสั่งจองกันได้นะหรือจะโทรศัพท์ตามเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่หน้าจอก็ลองสอบถามกันดูนะวัตถุมงคลเนี่ยทางสายใต้นะนอกจากในแนวพระเกจิก็ยังมี สร้างรูปเหมือนหลวงปู่ทวดเนี่ยสร้างกันเยอะแยะนะถึงขนาดว่า ดังมาถึงกรุงเทพเลยนะฮะหลวงปู่ทวดเนี่ยแต่รุ่นนี้สร้างรูปเหมือนนะรูปเหมือนแล้วรูปเหมือนนี่ก็พิถีพิถันนะออกแบบได้เหมือนองค์จริงหลวงพ่อล้านมากเลยนะฮะรุ่นนี้ลักษณะเอกอักขระเลขยันต์ด้านหลังเหรียญก็นะงดงามตามแบบฉบับโบราณนี่แหละฮะก็มีการ สร้างสืบต่อกันมานี่มีการลงยาสวยงามนะฮะการลงยาลักษณะนี้เนี่ยไม่ใช่งานธรรมดาเป็นงานฝีมือซึ่งใครที่สนใจ ประเภทเหรียญสวยงามนะพลาดรุ่นนี้ไม่ได้เลยนะท่านนักสะสมต่างๆเนี่ยนะเห็นแล้วต้องสั่งจองบูชานะหรือใครที่จะนะรอพิธีปลุกเสกไปแล้วก่อนแล้วจะ บูชาก็ได้เช่นกันแต่ท่านอาจจะเสียความรู้สึกนิดก็ได้คืออาจจะได้ที่ไม่ตรงตามความต้องการไอ้เนื้อที่ต้องการบางทีเนี่ยพอถึงวันนั้นเนื้อนั้นหมด นะท่านก็ต้องไปได้เนื้ออื่นหรือว่าราคาเนี่ยได้ปรับไปแล้วคือราคาสูงกว่าปกติที่เป็นอยู่ในขณะสั่งจองอันนี้เกิดขึ้นบ่อยนะสำหรับวัตถุมงคลที่มีกระแสการสั่งจองแรงเนี่ยในต้นๆเนี่ยพอหลังๆไปแล้วเนี่ยนะใครที่พลาดโอกาสแล้วมาบูชาที่หลังไม่ได้ราคาเดิมฮะราคาโดนปรับขึ้นไปเรียบร้อยนะก็ท่านจะไปโดนราคาบวกอีกทีหนึ่งนี่ฮะนั้นท่านต้องเวลาที่ท่านสนใจในการที่จะสั่งจองบูชาวัตถุมงคลต่างๆเนี่ยนะฮะก็นะรีบสั่งจองซะนะเพราะว่าจะไม่มีโอกาสนะพอถึงวันที่ของออกนะวัตถุมงคลเสกเสร็จแล้วท่านไปบูชาที่หลังราคาปรับไปแล้วนะก็ท่านก็จะได้ของที่มีราคาสูงมากขึ้น ช่วงหน้าสำหรับคนที่สนใจในเรื่องแขวนพระถูกโฉลกเตรียมโทรสายสดนะเข้ามาได้จดเบอร์ไว้ก่อนนะฮะ 023470725 023470725 พักสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาแขวนพระถูกโฉลกครับ